สวัสดีครับ วันนี้ผม และน้องผมกิวจะมาเล่น เกม Roblox map
ยิ้มติดเชื้อ
รอยยิ้มติดเชื้อ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาครับ แต่วันนี้ผมจะเล่นโหมดธรรมดาก่อน เป็นเกมที่เราต้องหยิบของตรงนี้รอบมันไปบวกก็คือต่อสู้กับคนที่อยู่ด้านนอกไปเฮ้ย ตายจ้า ถ้าโดนสีขาวแล้วจะกลายเป็นรอยยิ้มติดเชื้อ
เราไม่ใช้มีด
ก็จะเป็นพวกรอยยิ้ม
ไม่ใช้มีด
ได้ยินเสียงระเบิดก็คือ ภูเขากำลังจะถล่มนะครับ เราต้องรีบมาหยับตรงนี้หรือไม่ก็เข้าไปด้านใน
ทำไมไม่ใช้คาตานะ
เพราะเราไม่มีคาตานะไง
อืม น่ารักจัง
ฮะเดินได้เลยเหรอ
อืม
ตรงนี้มีเราต้องหา
เอ้ยเอ้ย
กุญแจสี เขียวนะครับ
เอออะไรนั่น ทำนี้
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ทำนี้
กิวเวลรีบลงมา อุ้ยในนี้แม่งคนเยอะเลย
เรา
กดปล่อยได้ไหมเนี่ย อ้าว ฉันไปแล้วฉันไปแล้วฉันไปแล้วเย่เย่ เย่ฆ่าน้องตัวเองแล้ว
เออ
โอ
ไป้จัดการเพื่อน
โอ้โอ้จิวคุ้มกันหลังด้วยอ้าว
เรารักเพื่อน
มันออกอ่ะ
เราต้องกอดเพื่อน เพื่อแสดงความรัก กอด
เย่เพื่อนเป็น
ไม่
อ้าวมันตายได้ไงวะ
อืมโอ้ยมาจากไหนเนี่ยไอ้ตัวนี้
อ๋อนี่มัน นี่ให้วางระเบิด
เข้าไปข้างในเลย
วางระเบิดแล้วทุกคนวางระเบิดแล้วทุกคนอีก17วิ16วิอ้าวทำไมเข้ามาได้อ๋อ
ก็ ไม่รู้เข้ามาแล้วก็ตายเหมือนกัน หยิบคาตานะ
กิวเห็นไหมอีก8วิ7วิแล้วมันจะระเบิดเราต้องไปรับแรงระเบิด เพื่อน ฉันจะสู้จนตัวตายตูม โอ้ย จนตัวตาย
เราตาย
บีบคอตาย
ผมล่วงเลย
ล่วงเลย เออเออเออ
ก่อน ไม่ก่อนด้วย
โดนอย่างนี้ ในที่สุดเรามีความสุข
มีใครอยากได้อะไร
อันนี้ตัวนี้
ดันลงไปดันลงไปดันลงไป
อุ้ยต้อง เป็นจังหวะเดียวที่ทุกคนต้องมี ไอ้นี่มันได้กุญแจ นายเหรอ
อ่ะหลักตาย ไม่เป็นไร ขึ้นไปแล้วเราไปลุยกัน
ตรงนี้มันมีปืนลูกซอง
เฮ้ยตรงไหน ตรงไหนมีปืนลูกซอง
ตรง เดี๋ยวผมไปเอาปืนลูกซองให้นะครับ ผมไม่ได้เอาอะไรมาเลยไม่ได้เอาอุปกรณ์ป้องกันตัวมาเลย
โอ้ยเปิดประตูเพื่อนเปิดประตู
ตามมาดิ
โอ้ตรงนั้น
คุ้มกันด้วยเราต้องกระโดดมาทางนี้
อ๋อนั่นไงเคย เล่นด่านนี้ I play before this game เพื่อน
เร็วมันจะระเบิดแล้ว รีบกลับดีกว่า เร็วมันจะ ถึงแล้วจะถึงแล้ว
เอาเข้ามาในนี้แล้ว
ไม่ถ้านั่งอ่ะไม่โดนแต่ถ้ายืนอ่ะโดน ถ้ายืนอ่ะโดนคิวถ้านั่งไม่โดน
โอ้
กล้ากล้ากลา
ตายต่อหน้าต่อ้ตาพี่ตัวเอง
ที่ต้น
ไหนมาคุณลูกอ้อลืมเอามีดลืมเอามีดเอามีดก่อน
สี อี เพชร เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนหยุด หยุดหยุด
เราต้องข้ามไป
ฉันมีลูกซอง อ้าวลูกซองหมด
โอ้ตอนนี้เข้ามาสนามมวยปั้มแล้วครับมาครับตึ๊ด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 
หยิบอาวุธก่อน
อยู่ไหนเนี่ย
พันตนะ1,000เลยเหรอครับพี่
ใช่แล้วครับตังเหลือ134 บาทครับพี่โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่ตรงรางรถไฟช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ใน
เอากระโดดขึ้นมาได้เฉย เหยียบศพเพื่อนแล้วกระโดดขึ้นมา เบื่อ เราสามารถเหยียบศพเพื่อนแล้วกระโดดขึ้นมาได้
เบื่อ
โคตรเบื่อ อยู่ไหน
ตูม
อยู่ไหน
อยู่ในสนามมวยปั้นอ้าว มวยปั้น
เออเราต้องไปช่วยเพื่อน ช่วยด้วย
โอ้เล่นโอ้เล่น
โอ้ย
เอ้าไม่นะเอ้ย
นี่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 
นี่ นี่ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว เราควรกระโดดลงไปจริงไหม
นี่
กิ้วเก็บเหรียญแล้ว
กระโดดเหยียบหัวเพื่อนขึ้นไป ทำไมเพื่อนขึ้นไปได้วะ
อ้าว มัน wall hop ไง
เออจริงขึ้นได้จริง อ้าวขึ้นมาได้แล้วก็ตาย โอ้โหตกบันไดตาย
เฮ้ยมันมา
โอ้ขึ้นไป
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยมันไม่ให้กูไปง่ายมันไม่ให้กูไปฝั่งนี้ง่าย โอ้ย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 
ด้วย
วอลขึ้นไปวอลขึ้นไป
ช่วยด้วยจะตายแล้วจะตาย
เราต้องเก็บมีดก่อน แล้วก็ต้อง shift lock ด้วย
ชิปแล้ว
แล้วก็
ชิปอะไรชิปเลย
ล็อก แล้วก็ต้องเก็บเหรียญด้วยอ้าว
ชิปเลย ไม่อย่าฆ่าผม Help me please a $1 $10 อ่ะ เพื่อน
ว่าเตะเยอะกันหมด เราจะไป wall hop
ไม่นะจะตายแล้วเลือดเหลือนิดเดียว โอ้ my god
ว้าโดนรถไฟทับ เราจะไปตรงนู้นกันเราต้องใช้วิธีการ
ดูนะมันจะติ๊งติ๊งให้เรา
wall hop
ติ๊ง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  ไม่ไงคือการต่อสู้ระหว่างคนและ
เออตื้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 อเดี๋ยวตื้อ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  มันช็อตได้มันช็อตได้มันติดโกง
ตาย
เออตื้อตื้อ
มา ตรงนั้นมีเหรียญตั้ง3เหรียญ เฮ้ย ปล่อยฉันได้เอาเหรียญหน่อย
ว้า
ขอบคุณมาก เพื่อนกระโดดขึ้นไปเร็ว อย่า เข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิจุกลู
เพื่อนไปดิโดนตกงูทำไมอ่ะทำไมเขาใกล้กัน ดูสภาพแต่ละ
อ่ะ help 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 me please ชิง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 
เพื่อตาย ฉันได้ยินการระเบิด
ชิงชิงชองชิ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 ง้ชิงวัว
โอ
ไม่ใช่ โดนลักเธอจะตายแล้ว
มาช่วยแล้ว
เพื่อนหวัดดี
พี่ถูกเจ้ายี่พี่ถูก
ขี้เกียจฉันจะแก้แค้นแกฉันจะแก้แค้นแกฉันจะแก้
ไม่ wall hop ได้ด้วยทีนี้
เอาวอฮอปเหรอเมื่อกี้
ตั้งนาน wall hop ไม่ขึ้นอย่างนี้ wall hop ขึ้นนะ
มันเป็นเล่นทีเผลอ
ขึ้น
มาดิ มาดิคิวยาคิวยา
สอง
คิวยาจัดการเพื่อนได้บ้าง
มี safe zone ทางนี้มี safe zone โอเคเข้า safe zone ได้ เข้าผ่านมาแล้วแต่มี
โอเค
safe zone แล้วไอ้นี่เข้ามาใน safe zone ได้ไง นะ เข้ามาได้ไง
ตาสุดท้าย
ไป เข้ามาใน safe zone ได้ไงโอ้ยพี่มาจากไหน โอ้ยพี่ใช้มายากลโอ้โหมันเป็นแรงชัดเลย ทำไมพี่ไม่ใช้
ไม่เนี่ยใจใจเหรอ ใจใจ เออ โอเค
โอ้ยแล้วเปิด
คิวมาปิดคลิปกัน
ไหนหนูไม่
แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไหน
subscribe ให้ผมด้วยครับ ตอนนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ